25,000เนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี้รวมส่ง100 กิโลครับ2ตัวนี่ครับแพ็คคู่เปิดจักบาทครับพี่เต็มครับ
เปิด 30,000ค่ะ
เปิด 30,000นะครับถึงตัวละ 15,000แล้วพี่เนาะ
ค่ะ
ยกได้แยกได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับเปิดจักบาทครับพี่
19,000ค่ะ
19,000พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับมือนี่ครึมๆนะครับเหมือนฝนจะมาแล้วนะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิงงัวราคาเบาๆครับมือนี่หลักหมื่นมีอยู่4ตัวนะครับแม่สาวทั้งเบิดเลยกับแม่ลูกอีก2โคมครับมาอยู่ของงัวพี่เต็มครับสวัสดีครับพี่เต็มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มือนี่กะแบ่งปันราคาเบาๆนะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
แม่สาว4ตัวแม่ลูก2โคมครับอยู่บ้านย่างเครือพัฒนาครับตำบลนาประแซงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องเอาราคาเบาๆก่อนราคากระทรงฟรี100 กว่ากิโลพี่น้องนะครับอยู่กับพี่เต็มครับเฟื่องเต็มนะครับแม่นสีห้อนสีแดดสีแรงซ้ำได้เฟื่องบ่อึดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
จักพันก่อนละเฟื่อง กินแต่เฟื่องพี่น้องช่วงนี้มันแรงไรฝนสิมาแล้วครับพี่น้องอะเดี๋ยวเบิงสองสาวนี่ก่อนครับเพิ่นสิแพ็คคู่ครับพี่น้องครับเล่นเดียวกันเลยครับเป็นงัวแม่สาวไว้กับสิประมาณปีกว่าๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
สูง100เท่าใดครับสองตัวนี้
สูง 130ค่ะ
130บวกก็ดอกพี่เป็นบามันดุผสมสองตัวนี่ครับแพ็คคู่เปิดจักบาทครับพี่เต็มครับ
เปิด 30,000ค่ะ
เปิด 30,000นะครับถึงตัวละ 15,000นะพี่เนาะ
ค่ะตัวละ 15,000
ยกได้แยกได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
30,000พี่น้อง 30,000นะครับต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีจักกิโลครับพี่สองตัว
100 โลค่ะ
100กว่าไปปะ
ค่ะ ไปคือเก่าค่ะ
ไปคือเก่า <laughs> อ่ะ 30,000นะครับสูง130บวกครับพี่น้องครับสูงเลยเด้อนะครับไว้กับ10 ปีกว่าๆนะครับทกถอนกับประกันให้15 มื้อทุกตัวนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะเบิ่งครับพี่น้องครับยกได้แยกได้เด้อนี่ครับ นี่จมูกดำทั้งสองตัวครับคลิปหูดำเพิ่นติดกันแห้ง เพื่อติดกันแต่ว่ามันเอื่อยน่อง ตัวนี้นะที่แก่กว่าอยู่นะครับฝั่งขวาน่ะสิอ่อนกว่าหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ตัวละ 15,000มันว่าพี่
ค่ะ
30,000เนาะ
ค่ะ
โทรมาต่อครับพี่น้องครับโทรมาต่อเอาครับระยะทาง100 โล150ปีเต็มผมว่าปีส่งมันส่งอยู่ดอกนะครับพี่น้องทกถอนประกันให้ นะครับถึงตัวละ 15,000ครับ พี่น้องหาแม่สาวนี่ซื้อไว้กันพอดีเลยนี่ติดกันพอดี ตัวนี้นะสิแก่กว่าอยู่หน่อยหนึ่งแก่กว่า 2-3 เดือนนี่ละเบิ่ง สูงก็มี135อยู่ไม่จักสูงอยู่เด้ อ้าวเครื่องเบิ่งเครื่องครับไปแบบสะๆมันหลายตัวมันเครื่องดำทั้งสองตัวครับพ่วงหางดำทั้งสองตัว มั่วปีนิดๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
ปีกว่าๆนะครับแม่สาว เป็นบรามันลูกผสมนะครับมันงัวไทยเด้ออันนั้นก็สีเข้มกว่ากันน้อยนึงตัวใหญ่ตัวเอื่อย สองตัวนี้ 30,000 ซื้อ ราคาขายกะ 20,000เท่านั้นพี่น้องโทรมาต่อเอาครับ ต่อได้ต่อรองได้ ก็ผิดเต็มเว้าง่ายขึ้นยังนี่ นี่ครับเบิ่งทางยางไปโอ้ยบำปันโก ยางข้างในไปกัน <laughs> เอายางโซ่ นี่ครับ นี่ซื้อแม่สาวต้องซื้อไปกันนั่นสิพี่น้อง มันจึงมีหมูแล้วพี่น้อง
ค่ะ
นี่ครับย่ามสมมาสมไก่เคียงกันปลาดุกไปนี่ครับเอาย่างไป ตัวละหมื่น ตัวละ15,000นะครับสองตัวนี้30,000นะครับย่างไปหาต้นลูกป้นไปลูก นะครับติดกันได้อพี่น้อง สนใจโทรมาหาพี่เต็มครับชุดแรกครับแม่สาว2โตราคาแพ็คคูครับพี่น้องยกได้แยกได้นะครับถ้าพี่น้องอยากแยกตัวนี้เขาสั่นตัวนั้นเขาเง่า ตัวด้านหลังเขาเง่าเอา มันคือกัน <laughs> นะพี่
ค่ะ
เอาเด้อครับพี่น้องเด้อนะพี่เต็มเนาะอันนานี่เขาสั่นเด้ออันนั้นเขาเง่านะครับถ้าอยากแยก โทรมานะครับหรือเอาเหมือนกันก็ได้ครับพี่น้องติดกันนี่ เงิน20,000กลางๆโทรมานะครับถือโตละ15,000ห้อง 30,000ต่อรองได้ อ่ะสดดีครับต่อไป ไปเบิง ตัวที่ไปชุดที่2นะครับพี่น้องบาทนี้ครับ ตัวที่3ครับเป็นงัวแม่สาวครับวัยประมาณ2 ปีเนาะพี่เนาะเปิดจักบาทครับพี่ครับ
ค่ะ เปิด 18,000 ค่ะ
18,000ครับพี่น้องครับราคาห้องนะครับสูงอะไรครับพี่ตัวนี้
สูง 135 ค่ะ
135นะครับเพิ่นกลมให้เกาแล้วบัดนี้เอาเชิดถึงก็ลูก
<laughs> คอย้อนลง
หูหลายเด้อพี่น้องเลย18,000มาหน่อยมาโชว์หน้าก่อนขวัญจับจมูกนะครับเป็นบามันลูกผสมครับผสมหรือเปล่าพี่
ยังค่ะ
ยังนี่ครับจมูกดำนะครับ ใบหูบสิบแบงนะครับพี่น้องครับเอาสดดีหูดี18,000นะครับต่อรองได้ครับส่งฟรี100 โลเนาะพี่เนาะทกทอนประกันให้เป็นตัวที่3นะครับชุดที่2นี่ครับใบประมาณ2 ปี เร็วกว่าเท่าปกตินะครับ เครื่องแดงผ้าดำ พ่วงหางดำ กลมและให้เกาให้ สูง135หูพี่น้อง เปิดไว้18,000นะครับ ฟังนี่ ผมว่าหูแต่ละวันเนี่ยจะเพิ่งเกาให้เพิ่นเชิดก่อนพ่อลูกเชิดก่อน
หัวย้อนลงย้อนลง <laughs>
เศร้าก่อนโอ้ยมีแห้งไรคนวะนั่นย่างฮะ <laughs> อยากให้เกา18,000ห้องครับพี่น้องครับโทรมาต่อเอาส่งฟรี100 โลไปถอยไปก่อนพี่เพิ่นกลมให้พี่เกาครับแค่นี้ นะครับเป็นชุดที่2นะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กะยังท้องว่างนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับกะเพิ่นยังพร้อมอยู่ครับพี่น้องครับยังพร้อมอยู่18,000อ่ะเชิญอย่าลืมงานจักบาทด้วยทีเดียวแล้วลูก แนมหาเสียอย่างให้เกาให้ด้วยวันนี้ <laughs> หูร้ายพี่น้องเลยอ่ะ นี่ครับเรียกว่าเท่าปกตินะครับส่งฟรี100 โล เป็นบรามันลูกผสมแม่สาวต่อไปครับไปเบิงชุดต่อไปครับชุดที่3ครับเป็นงัวแม่สาววัยประมาณ1 ปี 8 เดือนนะครับหัวกะตีมาเป็นหลุนนะพี่น้องหนังหนาแห้งว่าตัวนี้นะครับเปิดจักบาทครับพี่
19,000 ค่ะ
19,000พี่น้องเห็นว่ายังอยู่หลักหมื่น ให้ราคามา19,000ครับวัยปี 8 เดือนวัยกะใกล้ผสมนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นหนังหนาดีอ้วนดีครับ หัวกะลุ้นนะพี่น้องตีเป็นลุ้นนะพี่เนาะ
ค่ะ
มีซ้ำนั่นแหละนะครับคลิปหูดำจมูกดำครับเป็นบามันดูผสม นะครับ เอาพกถอนประกันให้นะพี่เนาะ
ค่ะ
กินอย่างเดียวนะจะเอาหญ้ามาสักหญ้าก็บ่มี เครื่องดำนะครับ นี่ พ่วงหางดำนมสีเต่ายังไม่ผสมมาพี่
ยังค่ะ
ก็จะมีร่องรอยนะครับเคยเป็นลำปีสกินครับ แต่ก็เศร้าละน่าจะปีกายไปละมากินหญ้าดีแต่ละนี่ละ หญ้าพี่ก็คืออึดเถอะนะ พี่น้องมึงแน่ๆมันโอ้ยผล
<laughs> น้ำก็สิเบิดล่ะค่ะ <laughs> แห้งเบิดละหญ้า
แห้งเบิดละ19,000พี่น้องเอ้ย19,000เรียบกระเถาะนุ่มสีเต่านะครับแม่สาวปี8 เดือน จะเพิ่งละจะเพิ่งสู้ตายมากินเก่งค่ะ ก้มลงสิละยังพี่เร็ว นี่ครับ หัวกะเขาก็มีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนาสิบ่ขึ้นนี่แล้วล่ะปี8 เดือนละ คันมีปลานี่ยาวละเอาทกถอนมากันให้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มากินหญ้าดีสารบัดนี่เอา หิวแห้งได้ทีน่ะ กินหญ้าหรอเสายังบ่
ยังค่ะ
กินแต่เฟื่อง 19,000 ครับพี่น้องครับราคาห้องครับสูง100เท่าไหร่ครับพี่
สูง132ค่ะ
132ครับตัวนี้ต้องบอกว่าหนังหนาดีแล้วก็เป็นตะกินเก่งนะครับพี่น้องมีแต่ขี่งัวเด้นี่ เป็นดุดหา หญ้าเส้นเดียวก็บ่มีเอา มีทางไหนแรงกว่าอำนาจบ่เนี่ย ผมว่าปีนี้โอ้ยในรอบ20 ปีมันหอนไร 19,000 ครับพี่น้องครับวัยปี8 เดือนครับสูง132ครับเป็นบามันลูกผสมมักถึกใจกระโทษมากนะครับเป็นแม่สาวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับก็จะมีร่องรอยเคยเป็นลำปีสกินแต่ว่าก็เศร้าแล้วครับพี่น้อง เอาอีหลาเอ้ยเดี๋ยวพี่น้องบ้านพวกนี้มีหยาได้ไล่กับไปเลี้ยงเอานะครับ นี่เรื่องกินเรื่องไงปะต่อไปไปเบิ่งชุดต่อไปครับพี่ชุดต่อไปครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกครับลูกตัวผู้ครับลูกเพิ่นตัวนี้เด้อนี่ครับตัวกลางนี่แม่เพิ่นเป็นงัว บดนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่างลึกหนังหนาดีตัวใหญ่ดีเปิดจักบาทครับพี่
25,000ค่ะ
เปิด 25,000ครับพี่น้องครับเอา 25,000อันนั้นก็ยังว่าเหรียญน้ำเท่านั้นสูงอะไรครับแม่เพิ่น
สูง135บวกค่ะ
135บวกโอ้เลิกดีเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เลิกพี่น้องเป็นงัวไทยใหญ่นะครับโบดให้ลูกนี่ตันจูรูเลยพี่น้องเอ้ยงัวลูก3มันเนาะพี่
ค่ะ
ลูก3ยืนนะครับลูกว่า2 เดือนกว่าๆ3 เดือนเนี่ยครับพี่น้อง 25,000นี่ครับต่อรองได้ครับโอ้ยหนังคอ นะครับมีแต้มตรงหน้าผากนิดนึงนะครับลูกชายเพิ่น ได้แม่มานิดนึง
ได้แม่ไปน้อยหนึ่ง <laughs>
<laughs> ได้สีแม่มาน้อยหนึ่งหน้าผากเอา 25,000พี่น้องเอาผู้ใดผมสายเนื้อนะครับน่าสนใจแห้งแม่เพิ่นเอาไปสมเลสมบีบมาสเตอร์พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังลูกเพิ่นนี่ครับสายเนื้อนี่โอ้ได้การเลยพี่น้อง 25,000พี่น้องราคาบ่แพงครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงขีบหูดำแม่เพิ่นงัวลูก3เลิกดีน้ำนมดีครับ25,000ครับพี่น้องครอบครัวนี่ลูกชายเพิ่นอยู่ด้านหลังนะครับวัย2 เดือนกว่าๆอ้วนทั้งแม่อ้วนทั้งลูกครับพี่น้องสายเนื้อนะครับแม่เพิ่นก็เอาไปสมเล่สมบีบมาสเตอร์ครับพี่น้องการจ่ายลูกถือว่าอ้วนนะครับราคาบ่แพง25งัว2โตเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับแม่เพิ่นก็เป็นบรามันผสมไทยไงเฮา สูง100เท่ากับพี่ 135 135งัวลูก3จืดนะครับ
135 บวกค่ะ
อ้วนนะครับน้องอ้วนเลิกดีขีบหูดำจมูกดำนะครับผู้ใดมักสีนี่ เอาไปสมเหลว ออกลูกมากกับแดงครับพี่น้องเบิ่งนะครับเป็นเครื่องดำนี่ลูกชายเพิ่นเป็นหมู เอา ตัวน้อยลูกเพิ่นหมื่นกว่าบาทก็ขายลูกออกไปกับเลี้ยงแม่เพิ่นหมื่นกว่าบาทครับแม่เพิ่นเอาไปสมเหลว นี่ครับพี่แต้มแม่ลูกเพิ่นมีแต้มหนาน้อยนึงนะครับ นมแม่เพิ่นสีเต่าครับเล็บกว่าเท่าปกตินะครับ 25,000เนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี้รวมส่ง100 กิโลครับ จมูกบ่ฉีกครับแม่เพิ่นใบหูบ่ฉีกครับคลิปหูดำ ลูกตันดีนะครับลูกไส้ ถ้าเป็นตัวแม่นี่คือคักเนาะ
ค่ะ
เอา นี่ครับไปต่อไปครับไปเบิ่งโค้มสุดท้ายครับพี่เต็มครับต่อไปครับชุดสุดท้ายครับชุดที่5ครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกเพิ่นเป็นบีบเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แม่กับหัวหลุนครับหัวลูกแหลกเปิดจักบาทครับพี่ครับ
เปิด22,000ค่ะ
22,000ครับราคาห้องครับพี่น้องครับ 22,000ลูกเพิ่นก็จะสมยังมากกว่า
บีดค่ะ
สมบีบ ออกมาประมาณนี้ครับพี่น้องนี่แม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ก็
33ค่ะ
133ของหัวลูกแหลกเนาะ
ค่ะลูกแรกค่ะ
นี่ครับออกสีดำแดงสีมุ่มสีไล่เสือพี่น้องนะครับประมาณนี้เพื่อนแองกัดหรือแบงกัด <laughs> หรือเหล่ เอาตามนี้แล้วพี่น้องเอ้ยพี่จ้าบจักอ่านมาถึงตอนลูกเพิ่นเป็นบีบนะครับ นี่ใบหูบ่ฉีกบ่แวงจมูกบ่ฉีกบ่แวงครับเล็บหญ้าดีดีแล้วพี่น้องเอาลูกเพิ่นก็อ้วนดีตัวพี่นี่
ค่ะ
22,000มันมาพี่
แม่นค่ะ
แม่ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับราคานี่ส่งฟรี100 โลนะครับนะกินหญ้านะ หญ้าอืดอืด โอ้ยมาแรงครับแต่ปีนี้ มีหญ้าว่ามีทองคำพี่น้องช่วงนี้ <laughs> หญ้าขายดี
ปลงบ่ทันพุ่นเลยเนาะค่ะ
บงบ่ทัน
<chuckles>
นมสีเต้าครับเรียกว่าเท่าปกติครับช่วงนี้กะงัวพ่อฟังกับฟ้าวสื่อแล้วพี่น้องจังน้อยฝนตกมาเห็นหญ้าเห็นเขียวก็สิเริ่มขึ้นนี่ละงัวก็ได้เปียดกับเขาดูช่วงนี้นะครับเอา นี่ลูกสาวเพิ่นจักเดือนนะครับ3 เดือนได้หรือบ่
ค่ะ
ประมาณ3 เดือนแม่เขายังมันสมเนาะพี่เนาะ
ยังค่ะ
นมดีครับนมสีเต่านะครับ เอาแม่เพิ่นสูง133งัวลูกแรกนะครับมักถึกใจกระโทรมา 22,000 ราคาห้องครับพี่น้องครับต่อรองได้ทุกชุดเลย เป็นชุดที่1 2 3 4 5ชุดที่5นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับนี่ลูกเพิ่น ลูกสาวก็น่าสิเป็นหลุนแล้วล่ะพี่น้อง ไม่มีเขาดอกพี่น้อง
ค่ะ
คล้ายๆกับหมีเลย <laughs> คือหมีวะ อีหล่ะว่าคือหมีแต่ตัว เอาสองสองพี่น้องนี่แม่เพิ่นสดๆนะครับ นี่ ผมมักแววตาเพิ่นมันเป็นตาหูแห้งเนาะแววตาแม่เพิ่น นะครับนี่ลูกเพิ่นเอานะครับมาถึงใจตัวใดโทรหาพี่เต็มครับพี่กัดบ้านย่างเครือพัฒนาครับตำบลนาประแซงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับมีมาฝากพี่น้องหาชุดนะครับมื้อนี้เฟซบุ๊กเดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับตรงขามก็วัดเลยเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพี่เต็มขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพี่เต็มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ